สบายดีพี่น้องเอ้ยคลิปนี้มาจกถ่านพี่น้องมาเอาถ่านนั่นเองแต่ว่าเฮาบ่ทันได้จกเด้อพี่น้องเด้อนี่นะ โดนเติบแล้วบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเฮาคลิปนี้เฮามาลง จกเตาถ่านเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอืม กา บ่ทันได้จกเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยเห็นบ่เป็นหยังที่ว่าได้ง่ายจังสิมาเอา ย่านมันเจินพี่น้องเอ้ยมันน่ะดูฝน เห็นบ่ อืม เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะว่าถ่านมามันสิออกมาสิเป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ยเอออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ยกดติดตามและกดบักกระดิ่งพี่น้องเอ้ยกดคำว่าทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อเวลาอัปโหลดคลิปมันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องมาดู เป็นแผลลงมาเลยพี่น้องบ่าวดงใหญ่ย่านมันเฮิบลงก็เลยเอามาเอาก่อนมือนี่พี่น้อง เวียกหลายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้อ่าเสียหยามันพี่น้อง เห็นบ่ธรรมชาติบ้านนอกของเฮาน่ะเป็นอย่างไร ก็บักแตงเตาอยู่ว่าเตะตีกายนี่พี่น้อง แล้วจะมาเบิ่งอีกนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องออกมาได้น้อยหนึ่งแหละพี่น้องได้จำนวนหนึ่งนะอันนี้ถ่านไม้เข่งนะพี่น้องก็ไม้ลูกหยีเป็นไม้ร่วมงวดพี่น้องเลย ไม้หมากกระบกแน่ไม้เข่งแน่พี่น้องไม้หวาแน่อีหยัง เห็นบ่พี่น้อง ยังเป็นท่อนคือเก่าอยู่เด้พี่น้องอันนี้ไม้เข่งเด้พี่น้องไม้ลูกหยีนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่เขาสิแยกไว้นี่ก้อนใหญ่แน่ อันนี้ ก้อนน้อยมันแน่น้อยกับบ่น้อยได้พี่น้องซ้ำกับปั้นนี่เด้เนี่ยอืม นี่เห็นบ่เขาตัดไม้หวาไว้เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเขาสิเบิ่งในไอ้ <coughs> อุโมงค์เต่าพี่น้องเลยอืม เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่เนาะมันแดดส่องพี่น้องเลย สะท้อนแสงเห็นบ่พี่น้อง อันอยู่ตั้งเทิงอันใหญ่เยอะๆนำไม่ไม่ไม่มากระบกเด้อพี่น้องเลยนะ อืมเห็นบ่ เอาเอาสอบมาสิบสามกระสอบพี่น้องเลยอืม อันนี้ม้วนนี่ไม่ว่าพี่น้องม้วนเนี่ยเรียงอยู่ก็ไม่มาคาม ไม่มาคามกินหมาเข้านี่แหละเออหนาไฟไหมโบเลยพี่น้องเบิดอีดอกสองสอบพี่น้องเลยมองหนาไฟขึ้นพี่น้องว่าไงปล่อยไฟแห้งหมดพี่น้องเลย อืม ช่วงนี้อ่ะมองมองอุโมงค์นะพี่น้องมีท่อหนึ่งอยู่ เห็นบ่ อันนี้ไงอันดำๆกลึงกลึงขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง อืม วันนี้ใส่ชุดไทยพี่น้องเลย คือเลยถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเลยอืม เฮาให้คิด ตามมาตรฐานแล้วกับสิบสองสอบพี่น้องได้บ่ต่ำกว่าสิบสอบพี่น้องอืมแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะ กับไม้เฮาพาซอยนั่นสิบสี่พี่น้องเลยอืม เป็นหยังที่ว่าไม้เฮาพาซอยมันเจ็บเด้พี่น้องไม้กลมมันแบบท่อนแบบสิมันบ่ดุงคุ้งคางเนาะพี่น้องเนาะมันเลยได้แต่สิบสองพี่น้อง อืม กา มันมีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งพอได้ใส่ในครัวเฮือนพี่น้องเอ้ยพุ่นละบาดนี้เกี่ยวเขาแล้วเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย เกี่ยวเขาดอแล้วบ้านง่ายก็สิเริ่มเฮ็ดใหม่อืมช่วงนี้เฮากะ หน้าฝนพี่น้องตัดไม้ ลากลำบากพี่น้องเอ้ยมันเป็นดินจุ่มไม้กระบอกเห็นบ่พี่น้อง ยังเป็นท่อนใหญ่เลยพี่น้องไม้ไม้มากระบอกได้เนี่ย เงามันพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่บัวแตกบวงเลยพี่น้องได้หลายดอกเนาะพี่น้องเนาะอืม ก็ง่ายเถ่าเรามาเก็บซอยพี่น้องเอ้ยง่ายเถ่ามันยังตีแม่บ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้มาดอกยังกินข้าวปั้นข้าวสวยอยู่พี่น้องเอ้ยอืม กาถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออืม ว่ามันสิเป็นอย่างไรงานเนี่ย กำบ่ได้เบิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยแบตเบิดอืมกันถ่ายเบิ่งก็สิได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกันแบตบ่เบิดอืมบัดเฮาใส่สอบใส่ถุงว่ามันสิได้มาจากเป่าจากถุงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตามมาตรฐานก็สิบสองพี่น้องเอ้ยอืม หรือว่าท่านใดสนใจก็พุ่นเด้อเป็นพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ถ้าชมคลิปต่อไปว่าบ่าวดงใหญ่สิลงอีกบ่แต่ว่าคลิปนี้บ่มีเลยเด้อพี่น้องเอ้ยท่านบ่าวดงใหญ่สิพักฮ้อนสักชั่วคราวเนาะพี่น้องเนาะอืมบ่เกินสี่เดือนพี่น้องเอ้ยอืมประมาณนั้นแหละบ่าวดงใหญ่ขุดแล้วเตาหักบ่ทันได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ว่างๆก็สิไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ล่ะเตาก็เลยอืม เฮ็ดไงบ่ได้พี่น้องเอ้ยผู้เดียว อืม แล้วจะมาเบิ่งอีกกันแวดเหลือเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้สักสอบจักเป่าอืม เห็นบ่พี่น้อง ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยได้ อันที่บ่าวดงใหญ่สิสานปากแปดกระสอบพี่น้องเอ้ยแปดถุง แปดถุง อยู่นี่อีก สี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้สานนี่ ม่วนๆเอาโลด อยู่หันกะ สี่พี่น้องเป็นสิบหกพี่น้องเอ้ยอืม อันนั้นเศษมันพี่น้อง อันนี้มันบ่เต็มสอบมันอืม รวมแล้วก็สิได้สิบหกสิบเจ็ดสิบหกพี่น้องพี่น้องเนาะ อืม เห็นบ่ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยทานอันนี้สานปากพอยังวัดตี เพื่อ ลูกค้า คนใดอยากซื้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเจ้าซื้อตอนอยู่บ้าน ก็ขายเนาะพี่น้องเนาะ กระสอบหนึ่งแปดหมื่นพี่น้องเอ้ยแปดหมื่นกีบเฮานี่แหละพี่น้อง ถ่านไม้กระบอกนี่คัดแยกตั้งหากเลยพี่น้องอันนี้ไม้กระบอกเลยพี่น้องอันนี้ กับไม้รวมกับหกสิบห้าพี่น้อง หกสิบห้าพันไม้ ไม้กระบอกเลยแปดสิบพี่น้องเลยหรือแปดหมื่นกีบเนาะพี่น้องเนาะแปดสิบพันแปดหมื่นกีบเดี๋ยวเอาบ้านไงให้เบิ่งใน อุโมงค์เต่าพี่น้องในโกนมัน เบิดแต่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เหลือบอกร่อนคอนแคนมัน ว่าไงขี้ข้านเก็บพี่น้อง กะ มีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ายังเหลือก้อนหนึ่งพี่น้อง บ่ได้เอา หมดแล้วจังสิมาเอานะพี่น้องเนาะโอ้ยนึกว่าเป็นเบิดแล้ว อืมอืม เดี๋ยวบ่าวต้องไงไปหาเครือมาสานก่อนพี่น้องเลย ไปละพี่น้องเอ้ยคลิปนี่โชคดีสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ อืมเงินทองไหลมาเทมาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี่คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ยสมดังใจวางไว้เนาะพี่น้องเนาะ เครือบักทั่วพี่น้องไปละบัดนี้มีหดงัวพี่น้องงัวแดงน้อยเฮาอีกละอืม สุขภาพแข็งแรงสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยไปละบัดนี้บ๊ายบาย